วันนี้แปลกมาก คือมันไม่ใช่เพลงที่ทั่วไปอ่ะ มันเป็นเพลงของแคมเปญ ททท ที่ได้คอนเซปต์ดีๆมา แล้วก็ได้ร่วมมือกับนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยด้วย ดังนั้นก็คาดหวังภาพที่สวย และตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่า จริงๆจะไม่ react ด้วยเพลงเนี้ย แต่ว่าเออพอเห็นประเด็นดราม่ารู้สึกรู้สึกว่าก็น่าพูดถึงนิดนึง ว่าเอ๊ะมันไปถึงเบอร์ไหน ท่านผู้นั้นถึงบอกว่า มันไม่สมควรแล้วมันก็ทำให้วรรณคดีเสื่อมเสียเรียกร้องให้ถูกแบนเลยนะ คือแบบอย่างแรกที่คิดก่อนจะดูก็คือ คุยกันก่อนมา คือทททก็เป็นองค์กรที่เวลาจะทำอะไรก็คิดมาก่อนแล้วแหละ เออ แต่นี่ก็ยังมี อืม ไปดูเลยดีกว่า เราอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเราจะโดนไปด้วย ไป เดี๋ยวจะโอ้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  ไทยเบอร์นี้เลยเหรอ
เพราะฉันชอบเที่ยวเมืองไทยนั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
เยอะ อุ้ยคนนี้สวย ฟิล์ม ฟิล์มมันก็สวย บางเฟรมสวยเลยนะ แบบสีสวย สีมันคือแบบ สีเมืองไทยอ่ะ เออ ไปถ่ายที่อื่น มันก็ไม่เป็นสีเนี้ย สวยดีอ่ะ เขาชอบถ่ายมุมทิวเนาะ จริงๆน่าลองเป็นภาษาอีสานเลยเนาะ น่าจะมันดีอะ
แต่น้องอยากไปชมหิ่งห้อยที่อัมพวา แล้วไปขี่ม้าเลียบหาดที่หัวหิน
มันสัมผัสกันเหรอวะ เอ้ย footage เยอะจัง ชอบชอบ โอ้ โอ้อยากกินอ่ะ เมืองตรังต้องมีเค้กด้วยปะ แล้วมีณเดชน์ด้วย
น้องอยากไปเจ็ตสกีที่พัทยา
โอ้ โอ้ยสวยอ่ะ
เที่ยวไทย
น่ารักดี
ไปเที่ยวไกลทำไม
กันตัง
แบบไทยๆลองดูลองไปให้เห็น
น่ะ ก็ชอบเที่ยวไทยแหละแต่แม่งไปยากไง จะไปทีก็ต้องมีรถอ่ะ ก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นง่ายกว่า บางทีอ่ะไปภูเก็ตเสียตังค์เท่าญี่ปุ่นเลยอ่ะ นี่โดนมาแล้ว ภูเก็ตแม่งโหดจริงอ่ะ โอ้ยอาจารย์เฉลิมชัยโอ้ยเราเคยไป มีความอวดอุ้ยน่าเล่นอ่ะ โอ้โหโอ้โห เออโอโอจริงๆอ่ะ นี่บ้านดำ เท่ดีว่ะ คือ footage เยอะดีอะแต่ว่าอยากให้เยอะกว่านี้ อยากให้มีภาคต่อไปจังเลย โอ้ เอ็ม วี สี่นาที ขี่ม้าไป ตามนางสีดา
ขอบคุณ ที่เที่ยวเมืองไทย
อันนั้นอะไรวะ เที่ยวไทยมีเฮ แต่ฟิล์มมงกตน่ารักมากเลยอะสวยมากเลยอะ หน้าสวยสวย ก็ปกตินี่ ไม่เห็นมีอะไรที่ทำให้ศิลปะที่บอกว่าเป็นของไทยเสื่อมเสีย ไม่มีอ่ะ คืออะไรอ่ะ แบรนด์อะไรอ่ะ ไม่เหมาะสมในแง่ไหน เท่าที่อ่านมาก็คือ เอาทศกัณฐ์มาเล่นเหรอ เอามาล้อเลียน ก็ไม่ได้เห็นได้ล้อเลียนอะไร หรือว่าถ้าจะล้อเลียนจริงๆอ่ะ แล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ ศิลปะที่หยุดนิ่ง มีแต่ศิลปะที่ตายไปแล้วเท่านั้นนะ อืม คือคนที่จะแบนอ่ะรู้ไหมว่าไมเคิลแจ็คสันตายแล้วนะ อืม คือโลกมันหมุนไปไกลมากแล้ว บ้านเรามี บี ที เอส แล้วนะ รู้เปล่า มันมีเรื่องอะไรที่ ให้ทำเยอะกว่านี้มากๆอ่ะ แต่ แต่อย่างหนึ่งพอดูจบแล้วรู้สึกว่าเขาเขาก็ present เก่งกับฟิล์มนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าสถานที่มันเด่นมาก ทศกัณฐ์เป็นตัวแบบตัวเหมือน เอ็กซ์ตร้าเดินไปเดินมาเฉยๆ เราไม่ได้เราไม่ได้อินกับทศกัณฐ์ขนาดนั้น เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่มีดราม่าเนี้ย เอ็ม วี จะไม่ดังขนาดนี้เลยนะ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้นั้นที่จ่อจะแบน หรือว่ามันเป็นกลยุทธ์การโปรโมทเพลงวะ พอแบนทุกคนก็แบบมันคืออะไร มันคืออะไรก็เลยอยากดูหรือเปล่า แต่ว่าท่านผู้นั้นจะยอมให้ตัวเองโดนด่าขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่รู้ ถ้ามันเป็นกลยุทธ์ของการ พี อาร์ ก็ถือว่ามันประสบความสำเร็จมาก ยินดีด้วยค่ะ มันดังแล้วอย่างน้อยเนี่ย นี่ก็เป็นหนึ่งที่กดมาดูเพราะว่ามีดราม่า พอมีคนออกมาแบนมันก็มีแคมเปญว่าคนไทยไม่เห็นด้วยกับ ท่านผู้นั้น เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับการแบน MV MV นี้ก็ไปลงชื่อกัน เขาร้องใครให้แบน MV เนี้ย คือเขาพูดคนเดียว